สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ขณะนี้เป็นเวลาเกือบ 10 โมงแล้วครับ ได้ฤกษ์เจิมรถครับพี่น้อง มื้อนี้สิออกงาน ออกไปทำงานครับ มื้ออื่นเป็นการทำการแสดงมื้อแรกครับ เจิมรถครับ โดยพระครูพระอาจารย์ถนอมนะครับ พระครูชัยมงคล มงคลชัย ชัยคุณครับ ขอบคุณนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ได้ฤกษ์เจิมรถแล้วครับพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์เจิมรถวันแรกครับ ปฐมฤกษ์ในการออกเดินทัวร์ ออนทัวร์กรุงเทพและปริมณฑลก่อนครับ งานแรกครับ มื้ออื่นก็สิเป็นการเดินทางไปทำการแสดงอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ จังหวัดชัยภูมิ มื้อนี้ก็สิได้ฤกษ์เจิมรถครับ พี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นมาสองคนครับ หลวงพ่อ นี่ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เปิดปฐมฤกษ์ครับ สนามกีฬา ฮะ
ได้ของหมื่นไป
<laughs>
ของฟรีไปเนี่ย
ใกล้จะได้กินแล้วครับ ครับ อันนี้หลวงพ่ออดุลวรพันธ์ อันนี้พระครู พระอาจารย์น้อมครับ พระครู
มงคลชัยคุณ
ครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดใต้ชัยมงคลครับ อาจารย์เจิมจะยักขั้นแล้วครับนี่ ขั้นแรกเนาะ ขั้นสุดท้ายแล้วบ่ โอ้
ไป
ฤกษ์การยามดีครับ แสดงว่ามาแต่ตอนหาโทรหาผมแล้วก็มาเลยเห็นบ่ โอ้ ครับ ไม้แกะกล่องครับ อีกคันหนึ่งไปไหน
คันนั้นเจิมแล้วครับ
อ๋อ คันนั้นใครเจิม
ไอ้ลูก แม่เพิ่นไปเจิมแล้วครับ เจิมกับหลวงปู่
ยายบานบ่ อ๋อ ครับ คันนี้ก็สิเจิมครับ มีรถจอ LED มีรถประดับฉาก มีรถขนเต็นท์กับอุปกรณ์พร็อพประกอบการแสดง สามสี่คันครับ คันพุ่นก็สิเป็นรถกล่องครับ รถลัง อู้ ครับ สวัสดีครับ ทีมงานครับ ของเจ้าอยู่แผนก LED
ครับผม
โอ้ แผนก LED มีแต่รุ่นอาวุโสครับ ระดับ 40 50 ขึ้นมา เอาครับ เจอกันครับคุณ เวทีกำลังม้างครับ หลังจากที่เฮาปรับปรุงระบบ หลังจากที่เพิ่นได้ทำการแสดงหลังจากเปิดฤดูกาลมื้อนั้นครับ พี่น้องเฮา ครับ สวัสดีบ่าวตุ้ย ช่องลำเพลิน Official บ่าวตุ้ยมีอะไรจะสนับสนุนป๋าหรือเปล่า <laughs> โอ้ยบ่าวตุ้ยต้องมาให้ป๋ายังไม่มีรายได้เลย ตอนนี้คนติดตามจะ20,000แล้วแต่ไม่มีรายได้สักบาทเลย จะ20,000แล้ว ประมาณ60,000นี่แหละ วันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลยวันนี้ ครับพี่น้อง เรื่องการย่ามดีครับชุดนะ อีกขั้นหนึ่งของยายหวานได้ ทำการเจิมแล้วครับอันนี้เพิ่นได้เจิมไหม หน้าสนามกีฬานะครับอุ้ยอลังการงานสร้างครับ เพิ่นครับพี่น้อง ทางพี่กำลังเก็บเวที สู้ๆเด้อทีมงานสู้ๆเด้อ สู้ๆ อะไรพยามาศ เอ้ สู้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  ทีมงานรับเหมาจากพ่อกองคำครับ นะครับพี่พ้นบ่ ช่างคน คนหนึ่งครับ3 คันครับคุณนะพี่น้องเบิ้ง เลิกการยามดี หลวงปู่ได้การเจิมรถแล้ว สาวน้อยลำเพลินโชว์ มือนทำการแสดงอยู่อำเภอ ประมาทอยู่ไสก่อมือน อยู่ไสก่อเกษตรสมบูรณ์เนี่ยเนาะ เกษตรครับมือที่สองคือวันที่6อยู่ วันที่6อยู่ วัดหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ครับวันที่7ก็ได้เข้ากรุงเทพมาบ่นี่ หลังจากโคราชเข้ากรุงเทพหรือว่าเข้าชลบุรี
ได้ยินว่าชลบุรีเนี่ย
พานทองบ่ ปากทางบ้านเก่าพานทองครับพี่น้อง เตรียม รับเชียร์รับชมได้เลยครับพี่น้อง ผู้ละกรุงเทพและปริมณฑลงวดแรกครับงวดแรกแหกมานครับสู้ๆ <laughs> สู้เท่านั้น ครับ นี่แหละครับ หลวงพ่อ แล้วแล้วบ่ครับ แล้วแล้วตัวนี้โอ้หลวงปู่เพิ่นแล้วแล้วครับ เจ้ามารถหยัง มารถหยังครับนี่ โอ้รถเจ้าของมาเสร็จแล้วครับเป็นการเสร็จพิธีแล้ว
มีคนมาหับว่าบอลแล้วน้องควา
อ๋อครับ
ผมคือสนามบินมา
เอาอำนวยอวยชัยให้เพิ่นแหน่ให้ลูกให้เต้าแหน่
หางานให้มาหาเนี่ยอยากไปหางาน
อวยพรให้ลูกศิษย์ลูกหาแหน่ลูกเต้าที่ออกทำมาหากินตัว จักค่ำสองค่ำว่ามันที่แดดแล้วหลวงพ่อ
มาหา
เออโชเฟอร์
มาหาขายไปด้วยแข็งมา
โชเฟอร์บ่เล่นบ่นี่ ครับครับโอ้ เอาเร็วๆแดดแดด
แดดเนี่ยพูดก็สิฟัง
เมื่อว่าเดี๋ยว
เพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ มือแรกแหกหมานครับ มื้อนี้เก็บของแล้วก็สิไปเลยเห็นบ่ทำงานสิออกเลยเห็นบ่
ว่าจะออกนั่นเอาไปเอา
เพราะว่าวันแรกครับอิหยังก็ตะกุกตะกักอยู่
เรียบร้อยก็เลย
มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่ให้อุดหนุนจุนเจือป๋าอำนาจฮอดหมื่น subscribe แล้วครับหมื่น sub
พาวันเลยว่ะ
16,000แล้วขึ้นจะขึ้น16,000แล้ว
พาวันอยู่ไสวะ
<laughs> มื้อนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับ
มื้อนี้
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับ
ว่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรี
ก๋วยเตี๋ยวพี่สั่งมาเลยครู
โอ้ยหลวงพ่อเสียทางเลยครับผม
อีกคนนึงต้องเปิด พาวัน
ครับโอ้เขาเป็น FC ตัวยงตัวนี้หลวงพ่อจ้อยครับ พระอาจารย์อดุลวรพันธ์อันนั้นพระอาจารย์มงคลชัยคุณ
พยายามมากันนะจ้อยว่าบ่ได้กัน
ครับกำลังถ่ายผูกแขนกับลูกศิษย์ลูกหาครับโชเฟอร์ครับพร้อมเตรียมตัวพ่อกันนะครับบืนอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์เนาะจังหวัดชัยภูมิมือที่สองกสิวัดหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดโคราชนครราชสีมาครับ วันที่สามก็จะหน้าปากทางพานเก่าพานทองวันที่สี่เดี๋ยวยังพ่อกันอีกมือนึงครับเดี๋ยวจะเบิ่งในคิวเอาครับคลิปนี้ใบซ้ำนี่คลิปหน้าพ่อกันไหมฝากช่องป๋าอำนาจและเพื่อน Official ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับ
แข็งที่
ไหน
โชเฟอร์